สมศักดิ์ลุยปราศัยสุโขทัยชูแก้น้ำท่วมผลักดันงบยมฝั่งขวา สามพันห้าร้อย ล้านบาทขอเลือก นักนาง เบอร์ห้าไปสารงานต่อขณะที่ณัฐธิดา ชี้แม่น้ำยมไม่มีเขื่อนเก็บน้ำน้ำมามากกว่าตัวเมืองรับได้สามเท่าย้ำไม่ปล่อยให้ท่วมอยู่อย่างนี้ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม นายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนสเสือณัฐธิดาเทพสุทินผู้สมัครสส บัญชีรายชื่อนสเสือ นักนาง กุลนาสิริผู้สมัครสส สุโขทัยเขตหนึ่งเบอร์ห้าพรรคเพื่อไทยและนางพรรณสิริกุลนาสิริอดีตสส สุโขทัยพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนจำนวนสองจุดคือที่บริษัทชูชัยอินเตอร์ไรซ์จำกัดตำบลกกแรดและที่วัดใหม่สุขเกษมตำบลบ้านใหม่สุขเกษมอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่โดยนายสมศักดิ์กล่าวว่าตนเป็นผู้แทนราษฎรตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งถ้ามีการสมัครรับเลือกตั้งพี่น้องประชาชนก็จะสนับสนุนมาโดยตลอดถึงแม้จะมีคนพยายามให้ตนเลิกลาพยายามเอาพรรคใหม่ๆเข้ามาแต่พี่น้องประชาชนก็เห็นผลงานและความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเพราะตนได้พัฒนาพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมาอย่างต่อเนื่องอย่างขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่สัปดาห์แรกก็ลงพื้นที่ดูคลองน้ำยมสายเก่าทันทีซึ่งวันนี้ก็มีการพัฒนาไประดับหนึ่งแต่ยังไม่พอใจเนื่องจากยังทำไม่ครบก็ต้องพัฒนาต่อไป อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่และขณะที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตนก็ยังได้ผลักดันโครงการป้องกันน้ำท่วมยมฝั่งขวาโดยอดีตนายกแพทองธารชินวัตรได้อนุมัติงบประมาณกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้ซึ่งพี่น้องชาวสุโขทัยก็จะได้ประโยชน์เป็นอย่างมากเพราะโครงการยมฝั่งขวาจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนอกจากนี้เรื่องน้ำยังเกี่ยวข้องกับพื้นที่การเกษตรด้วยซึ่งถ้าจะให้น้ำมีความมั่นคงก็ต้องประกาศเขต อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ส ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเป็นวิศวกรเหมือนกับผมซึ่งมีแนวทางการทำงานเหมือนกันเพราะวิศวกรจะคิดเป็นระบบและวางแผนเป็นระบบทำให้การแก้ปัญหาต่างๆสำเร็จได้ตามแผนงานจึงขอให้พี่น้องชาวสุโขทัยเชื่อมั่นได้ว่าพรรคเพื่อไทยสามารถพัฒนาประเทศและขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างแน่นอนเพราะพรรคเพื่อไทยสามารถทำนโยบายสำเร็จมาแล้วจำนวนมากทั้ง สามสิบ บาทรักษาทุกที่กองทุนหมู่บ้านและอื่นๆอีกจำนวนมากจึงขอพี่น้องชาวสุโขทัยช่วยสนับสนุนนสเสือนักนางเบอร์ห้าและพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้านายสมศักดิ์กล่าว อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ขณะที่นสเสือณัฐธิดากล่าวว่าจังหวัดสุโขทัยมีผู้สมัครสส ทั้งระบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อซึ่งเราจะทำงานร่วมกันโดยสส เขตก็จะรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน แล้วมาสะท้อนสส บัญชีรายชื่อที่ต้องทำงานใกล้ชิดพรรคจะได้นำไปสู่การแก้ปัญหาส่วนปัญหาใหญ่จังหวัดสุโขทัยคือน้ำท่วม แต่ทำไมแม่น้ำยมถึงมีปัญหาตนขออธิบายว่าแม่น้ำหลักของภาคเหนือคือปิงวังยมน่านแต่แม่น้ำสามสายมีการจัดการน้ำที่ดีกว่าแม่น้ำยมเพราะมีเขื่อนเก็บน้ำโดยพอบ้านเราไม่มีเขื่อนเวลาแล้งก็จะไม่มีน้ำเวลาหน้าฝนก็จะไม่มีที่เก็บน้ำทำให้น้ำเหนือลงมาที่สุโขทัยรวมถึงปากแม่น้ำกว้างแต่ตัวเมืองเป็นคอขวดรับน้ำได้เพียง ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาน้ำมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งน้ำมามากกว่า สาม เท่าทำให้เกิดปัญหาดังนั้นเราต้องหาที่น้ำไปและที่เก็บน้ำโดยล่าสุดนายสมศักดิ์ก็ได้ผลักดันงบประมาณผันน้ำออกไปทั้งทางซ้ายและขวาก็จะช่วยบรรเทาผลกระทบได้โดยเราไม่ปล่อยให้ท่วมอยู่อย่างนี้จะพยายามหางบประมาณมาแก้ปัญหาน้ำท่วมให้อย่างเต็มที่รวมถึงพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายทุ่งรับน้ำซึ่งจะเช่าพื้นที่แทนการชดเชยโดยในส่วนที่ต้องรับน้ำพี่น้องประชาชนจะได้รู้ล่วงหน้าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเพาะปลูกและรอรับค่าเช่าแทนซึ่งจะทำให้มีการจัดการน้ำที่ชัดเจนมากขึ้น อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่